อันมาขมิ้น ลูก radis ค่ะ Radis radis
Oui.
Radis for français radis ภาษาอังกฤษก็ radish ค่ะ อันนี้เราจะตัดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาไปอ่า aperitif ค่ะ ก็คือกินเล่นๆอย่างนี้ค่ะ กรอบๆตัดออกเลยเพราะว่ามันชอบมีทรายค่ะ เพราะว่าหัวเข้าฝังอยู่ในดินนะคะ ก็เป็นแบบทุกวันนะคะที่ครอบครัวของแฟนก็จะมาทานข้าวที่บ้านในวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะว่างหรือไม่ค่ะ วันนี้ก็มากันแล้วค่ะ ก็คุณลุงก็ขับรถมาค่ะ แล้วก็เอาคุณแม่มาด้วย แม่แม่ย่ามาด้วยค่ะ มุมบ๊อบ มุมบ๊อบสวัสดี มาแล้ว มาพร้อมไวน์ อันนี้เป็น aperitif นะคะ เป็น olive เอ่อเป็นมะกอกดำค่ะ แล้วก็เขาก็เอามาบดแล้วก็ผสมกับมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราซื้อมาจากโมนาโกนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นไวน์โมนาโกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ โมนาโกไวน์แพงเหมือนกันนะคะเอ่อประมาณ ยี่สิบ ยูโรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรากินอย่างนี้ค่ะ นี่เปิดเลยค่ะ จริงค่ะ aperitif แล้วเขากินกับขนมปังอย่างนี้ค่ะ หรือว่าเอาใส่ไปเลย แต่ว่าเนาะกำซัก
อืม
เอาทาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็กินเลยค่ะ ถ้าเป็นร้านเขาเสิร์ฟให้เราเขาก็จะใส่ถ้วยมาต่างหากนะคะ อันนี้เรากินกันในครอบครัวเราก็เสิร์ฟให้เขาไปเลยค่ะ เดี๋ยวแล้วเขาก็จะกินเลยค่ะนี่พนักงานเสิร์ฟค่ะ โอ้ล่ะล่ะ no อะ no อะ just one นะ แล้วเดี๋ยวมันตกเราก็จะร้องค่ะ <laughs> อะไร Not up and down like this ก็ just just get and finish อะไร finish วันนี้อากาศดีค่ะ พวกเราก็เลยนั่งตรงที่สวนค่ะเอ่อข้างนอกบ้านก็จะมีลมเย็นนิดนึง แต่ว่าก็มีแดดนะคะ แต่ก็ตอนนี้มันแดดร่มลมตกแล้ว พวกเราก็นั่งเล่นอยู่ที่ข้างนอกค่ะ กินอ่ากับแกล้มดื่มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จัดโต๊ะเตรียมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดื่มเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเข้าสู่ starter กันค่ะ จานแรกที่ starter ของพวกเราเตรียมไว้ก็คือ ภาษาฝรั่งเศสก็เรียกว่า terrine นะคะ ก็เป็นสลัดแล้วก็เสิร์ฟพร้อมสลัดค่ะ ก็จะ terrine เอ่อ หมูนะคะ ก็เหมือนเป็นหมูบด มีพวกหนังหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ข้างในนั้นเขาก็เอามาอัดมาบดนะคะ แล้วก็เราก็มาทานพร้อมสลัดค่ะ แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็อร่อยค่ะ กินกับสลัด แล้วก็กินกับพวก เอ่อ นี่ค่ะ ของเปรี้ยวๆอะค่ะ ได้ตัดกันดีเลยค่ะ ฝรั่งเศสมักจะดื่มไวน์นะคะ ให้ ให้ควบคู่ไปกับอาหารที่เสิร์ฟนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าร้อนนะคะ ไวน์ที่พวกเราเลือกก็จะเป็นไวน์ ไวน์โฮเซ่ค่ะ ก็คือไวน์สีเนี้ยค่ะ โฮเซ่ค่ะ ก็จะทำให้สดชื่นค่ะ วันนี้เรากินไก่ค่ะ ก็สามารถเสิร์ฟไวน์โฮเซ่ได้ค่ะ ในหน้าร้อนนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ สามารถทานได้กับทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็มาถึงอาหารหวานค่ะ ของหวานก็คือขนมเค้กค่ะ อันนี้แฟนก็ไปซื้อมาจาก Boulangerie ที่อยู่ข้างๆค่ะ อร่อยดี แล้วก็เมื่อกินอะไรเสร็จแล้วคุยกันเสร็จแล้วกาแฟเสร็จแล้ว เราก็เข้าครัวนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ทำให้กับย่าแล้วก็คุณลุงค่ะ ห่อกลับบ้านไปกินวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็เป็นหมูผัดพริกนะคะ ง่ายๆค่ะ กับข้าวนะคะ แล้วก็แพ็คให้พวกเขาค่ะ แล้วก็มีอะไรก็เอาใส่ถุงไปให้แบ่งเป็นของใครของมันค่ะ <laughs> หลังจากนั้นพวกเราก็มาออกกำลังกายกันค่ะ เมื่อพวกเขากลับบ้านกันเสร็จแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ